ลุคน้องชายใบเตยระบายความในใจโพสต์ภาพคู่หลานสาวบอกน้าเหนื่อยจังเลย ตั้งแต่พี่สาวใบเตยสุธีวันและพี่เขยดีเจแมน พัฒนพลต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำคดีแชร์ forex ทรี ดี ลุคชาญวิทย์น้องชายของใบเตย ก็ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของครอบครัวดูแลทุกคนในบ้านรวมถึงเป็นผู้ปกครองให้หลานสาว น้องเวทมนต์อีกด้วย ล่าสุดลุคและน้องเวทมนต์อยู่ในชุดผู้ป่วยทั้งคู่ เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์พร้อมบอกเล่าเรื่องราวว่าเราสองคนน้าหลานขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะงับ ป่วยคู่อีกแล้วติดกันไปติดกันมาอยู่นั่น ยังโชคดีที่เวทมนต์เชื้อยังไม่ลงปอด เป็นแค่หวัดลงคอยังไม่ถึงขั้น อาร์ เอส วี น้องเลยหายไวกลับมารักษาต่อที่บ้านได้ ส่วนของน้าก็คือหนักเลยผ่าตัดเรียบร้อยอุตส่าห์รักษาใจ ไม่ยอมป่วยใจมาอย่างดีดันมาแพ้ป่วยกายซะงั้น ขอโทษเพื่อนๆใดๆที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะผ่าตัดนะ ไม่อยากให้ทุกคนกังวล คิดว่าทุกคนคงมีเรื่องให้หนักใจกันเยอะแล้ว ขอบคุณมากๆที่มาเฝ้ามาเยี่ยมกันนะคะ ในส่วนของหลานเวทมนต์นะขอโทษหนูมากๆเลยนะลูกนะดูแลหนูได้ไม่ดีพอหนูป่วยบ่อยมากนะพยายามมากๆแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจะไม่ให้หนูไปข้างนอก ไม่ให้ไปเล่น ก็กลัวว่าหนูจะไม่ได้เรียนรู้โลกกว้าง ไม่ได้เจอสังคม คิดว่าป้องกัน ดีมากๆแล้วก็ยังไม่ดีพอนะคงเป็นผู้ปกครองที่ดีให้หนูไม่ได้จริงๆ ขอโทษนะ นะรู้สึกผิดและทรมานมากๆ เวลาที่หนูต้องเข้าโรงพยาบาล คิดถึงพ่อกับแม่หนูมากๆ อยากให้ทั้งสองคนได้มาช่วยนะ มาช่วยครอบครัวนะเหนื่อยจังลูก แต่หนูคงเหนื่อยกว่านะมากๆ อยากบอกให้รู้ว่านะพยายามมากๆแล้วนะลูกนะ รักหนูที่สุด ขอพรใดๆให้หนูไม่เจ็บไม่ป่วยอีก คนเก่งของน้า ขอบคุณป้าดุกมากๆที่เป็นทุกอย่างให้เวทมนต์ตอนนี้ ถ้าไม่มีป้าดุก ครอบครัวเราคงแย่กว่านี้มาก ป้าดุกของเวทมนต์สุดยอดที่สุด ขอบคุณพี่หมอ ปานดา และพี่ๆ พยาบาล โรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์ทุกๆคนมากๆที่ช่วยดูแลเวทมนต์มาตลอดนะคะ ขอบคุณจริงๆ ทำเอางานนี้คนในวงการบันเทิงและแฟนคลับมากมาย ต่างมาคอมเมนต์อาทิ หายไวๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งน้าและหลานเลยค่ะ สู้ๆ หายไวๆนะคะ ลุกสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้น้าหลานเลย หายไวๆนะคะ อย่าคิดมากจนเกินไปนะคะ เจ็บป่วยของเด็กๆ เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จริงๆ ขอเป็นกำลังใจให้น้องเวทมนต์และลุคชาญวิทย์ในการรักษาอาการป่วยในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณ ลุคชาญวิทย์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ